สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นแนวคิดจากงานวิจัยเรื่องชี่ของอเล็กซานเดอร์เพอร์นีครับ ซึ่งเขาเชื่อมโยงพลังงานภายในที่เราอาจจะรู้จักกันในชื่อชี่เนี่ยแหละ เข้ากับความเป็นไปได้ของการแปลธาตุในระดับชีวภาพ แล้วก็ยังรวมถึงการเปล่งแสงของสิ่งมีชีวิตด้วย ที่เรียกว่า biophoton เราจะมาลองดูกันครับว่าแนวคิดพวกนี้มันคืออะไรกันแน่มีกลไกยังไง แล้วมันอาจจะโยงกับเรื่องรอบตัวเราได้บ้างไหม ฟังดูอาจจะแบบ เหลือเชื่อนิดนึงนะครับ แต่จริงๆ ก็มีเค้าลางมาก่อนแล้ว อย่างงานของ CL Kervran สมัยก่อนนู้นที่เคยเสนอว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นไก่เนี่ยสามารถเปลี่ยนธาตุได้เองเลย เช่น สร้างแคลเซียมให้เปลือกไข่
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องการแปลธาตุทางชีวภาพหรือ biological transmutation ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์เหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบพลังงานต่ำ low energy nuclear reactions หรือ LENR นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระบบของสิ่งมีชีวิตที่อุณหภูมิปกติปกติของเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่แบบระเบิดนิวเคลียร์รุนแรงอะไรแบบนั้นนะคะ ประเด็นสำคัญคือ เขามีการตรวจพบอัตราส่วนไอโซโทปของธาตุบางอย่างในร่างกาย ซึ่งมันต่างไปจากที่ควรจะเป็นถ้าเทียบกับอาหารที่เรากินเข้าไป
อ๋อครับ
ซึ่งมันอาจจะบอกได้ว่าร่างกายเราเนี่ยแหละสร้างธาตุพวกนั้นขึ้นมาเอง
โห การที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบพลังงานต่ำจะเกิดในร่างกายเราได้ ที่อุณหภูมิแค่ 37 องศาเนี่ยนะครับ น่าสนใจมากครับ แล้วในเอกสารเขาอธิบายไว้ยังไงครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เห็นพูดถึงคำว่า phonon resonance
ใช่ค่ะ phonon resonance ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ มันก็คล้ายๆกับการสั่นพ้องของอะตอมในระดับควอนตัม เหมือนเราดีดส้อมเสียงอันหนึ่ง แล้วส้อมเสียงอีกอันที่ความถี่เดียวกัน มันสั่นตามไปด้วยแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ทฤษฎีนี้บอกว่าอะตอมของธาตุเนี่ยมันจะมีการสั่นเฉพาะตัวที่อุณหภูมิกับความดันค่าหนึ่ง แล้วถ้าการสั่นเนี้ยมันไป จูนตรงกันพอดีกับการสั่นของอะตอมอีกชนิด มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสได้ค่ะ กลายเป็นธาตุใหม่ไปเลย อย่างเขาคำนวณว่าออกซิเจนที่ประมาณ 37.8 องศาเซลเซียส
ใกล้ๆอุณหภูมิร่างกายเราเลย
ใช่ค่ะ อาจจะสั่นพ้องกับไฮโดรเจนที่อุณหภูมิห้องปกติ แล้วทำให้เกิดการแปลธาตุได้ ตัวอย่างที่เขายกมาก็เช่น โพแทสเซียม K อาจจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียม Ca ได้ในเลือดในกระดูก ซึ่งแคลเซียมก็สำคัญกับร่างกายเรามาก แล้วก็มีการปล่อยไฮโดรเจนออกมาด้วยค่ะ
แล้วถ้าการแปลธาตุแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะแสดงผลออกมาให้เราเห็นยังไงได้บ้างครับ มันจะเกี่ยวกับที่ว่าร่างกายเราอาจจะเปล่งแสงได้อะไรแบบนี้ไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ ว่ามันเกี่ยวข้องกัน แนวคิดนี้มันไปเชื่อมโยงกับการค้นพบเรื่อง biophoton พอดี biophoton ก็คือการที่เซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเปล่งแสงออกมาเอง แต่ว่าน้อยมากๆนะคะ แบบแผ่วเบามากๆ
ครับ
งานวิจัยของ FA Pop เนี่ยเขาชี้ว่า DNA อาจจะมีบทบาทสำคัญเลย เหมือนเป็นตัวกักเก็บแล้วก็ปล่อยแสงนี้ออกมา แล้วเลือดเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นแหล่งกำเนิด biophoton ที่สำคัญ ซึ่งอาจจะมาจากปฏิกิริยาเคมีปกติในเซลล์ พวกออกซิเดชัน ROS แล้วก็บางทีอาจจะรวมถึงพลังงานที่ปล่อยออกมาจากการแปลธาตุพวกนี้ด้วย
อ๋อ
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีสมมุติฐานว่าโครงสร้างท่อเล็กๆ ที่เพิ่งค้นพบใหม่ ที่เชื่อว่ามันสัมพันธ์กับเส้นลมปราณในแพทย์แผนจีนที่เรียกว่า Bong Hand Ducts นะคะ
ครับครับ เคยได้ยินอยู่
ค่ะ ท่อพวกนี้อาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเส้นใยนำแสง คอยลำเลียง biophoton ไปทั่วร่างกายเราก็ได้
โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งนะครับ พอจะมีตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่า พลังงานหรือปรากฏการณ์พวกนี้มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง
นี่กรณีศึกษาที่เขาพูดถึงกันเยอะค่ะ คือปรมาจารย์ชี่กง ชื่อจอห์นแชง มีการบันทึกวิดีโอไว้เลยนะคะ ว่าเขาสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าในร่างกายได้ แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาจนเกิดเป็นแสงสว่างวาบออกมาเลยหรือ plasma flashes
จริงเหรอครับ มีแสงออกมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าตามทฤษฎีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาแปรธาตุในเลือด แบบรวดเร็วมากๆ จนปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นแสงให้เห็นได้ นอกจากนี้การฝึกฝนโบราณบางอย่างอย่างเช่น กริยาโยคะ ที่เขาจะเน้นการหายใจลึกๆ เพื่อเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเยอะๆ
ครับ
ก็อาจจะเป็นการส่งเสริมกระบวนการเหล่านี้โดยที่คนฝึกอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
ฟังดูเหมือนกับว่าร่างกายเหล่านี้มีความสามารถในการจัดการพลังงานหรือแม้กระทั่งสสาร ในระดับที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจกันเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วแนวคิดนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ มีการเสนอว่าปฏิกิริยาแปลธาตุพลังงานต่ำแบบเดียวกันนี้ อาจจะเกิดขึ้นในทางธรณีวิทยาด้วยซ้ำ เช่น อาจจะเป็นแหล่งความร้อนภายในโลก หรือเกิดกำมะถันในภูเขาไฟ
โอ้โห ไปถึงธรณีวิทยาเลยอะ
ค่ะ หรือแม้กระทั่งในอวกาศอย่างที่เขาไปเจอไอโซโทปแมกนีเซียม Mg26 ผิดปกติในอุกกาบาตอาเลนเดนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาสงสัยว่าอาจจะเกิดจากการแปรธาตุของอลูมิเนียม Al ที่อุณหภูมิต่ำมาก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 ในอวกาศ หรือกรณีฝนสีแดงที่อินเดีย ที่เซลล์ในน้ำฝนอาจใช้ยูเรเนียม ซึ่งอาจมาจากการแปรธาตุของอินเดียม In ซึ่งทั้งหมดนี้มันชี้ว่านี่อาจจะเป็นกลไกพื้นฐานมาก ๆ อย่างหนึ่งในธรรมชาติเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห เป็นการเปิดมุมมองที่กว้างมาก ๆ เลยครับวันนี้ สรุปก็คือ เราได้คุยกันเรื่องแนวคิดพลังงานภายในหรือชี่ ที่อาจจะไม่ได้เป็นแค่พลังงานลึกลับ แต่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงธาตุในร่างกายจริง ๆ ผ่านกลไกที่เรียกว่า phonon resonance หรือการสั่นพ้องของอะตอม แล้วก็อาจเกี่ยวข้องกับการเปล่งแสงในระดับเซลล์ หรือ biophoton แถมยังอาจเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วไปในธรรมชาติและจักรวาลด้วย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะว่า ถ้าหากกระบวนการแปลธาตุพลังงานต่ำหรือ biophoton พวกเนี้ยมันเป็นกลไกพื้นฐานที่มีอยู่จริงทั้งในสิ่งมีชีวิตและในธรรมชาติล่ะ ความเข้าใจเดิม ๆ ที่เรามีต่อชีววิทยา ฟิสิกส์ หรือการแพทย์ หรือแม้กระทั่งศักยภาพที่ซ่อนเร้นของมนุษย์ อย่างเรื่องของปรมาจารย์หรือโยคีต่างๆ อาจจะต้องถูกนำมาคิดใหม่ในมุมมองใหม่ทั้งหมดเลย หรือเปล่า การค้นพบเหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับชีวิตแล้วก็จักรวาลของเราก็ได้นะคะ